ยายอายุ 72 ปีนะครับ ป่วยเป็นมะเร็งปากมดลูกนะครับ ระยะที่ 2 ไม่ท้อนะฮะต่อโชคชะตาฮึดสู้ครับ เข็นรถเร่ขายไอศครีมโบราณ หาเงินรักษาตัวเองนะครับ เพราะว่ายายคนนี้อยู่ตัวคนเดียวนะครับ ไม่มีลูกหลานดูแลทำให้ยายสมบูรณ์อายุ 72 ปี ต้องออกมาเดิน เข็นรถเร่ขายไอศครีมโบราณนะครับ ในตัวเมืองระยองทุกวัน ระยะทางนั้นประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ เพื่อหาเงินรักษาตัวเอง หลังป่วยเป็นมะเร็งมดลูกระยะที่ 2 นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ยายสมบูรณ์รับจ้างทำงานแม่บ้านนะฮะ แต่พออายุมากประกอบกับป่วยโรคมะเร็งจึงออกจากงาน และไปรับไอศครีมมาเดินเร่ขายตามหมู่บ้าน ยายสมบูรณ์นะครับเล่าว่าอาศัยอยู่เพียงลำพังนะครับที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งในชุมชนหนองมหาด ตำบลทับมานะครับอำเภอเมืองระยอง เดือนละ 2,500 บาทนะฮะ ส่วนลูก2คน ลูกสาวคนโตเสียชีวิตไปแล้วนะครับ เหลือแค่ลูกชายทำงานอยู่ที่สมุทรปราการนะครับ ไม่ได้ส่งเสียเงินให้ใช้ จึงต้องหาเงินใช้เอง มีรายได้จากการขายไอศกรีมวันละ 100 บาทนะครับ และรายได้ผู้สูงอายุเดือนละ 700 บาท ลูกค้าของยายสมบูรณ์ต่างสงสารนะครับ หลังทราบข่าวว่ายายป่วยเป็นมะเร็งไม่มีคนดูแล ต้องเร่ขายไอศกรีมหาเงินรักษาตัวเองนะฮะ จึงโอนเงินเข้าบัญชีเพื่อให้ยายสมบูรณ์ไว้รักษาตัวครับ